สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มา ติดตามรับชมรับฟังการทำนายดวงชะตาชีวิตในทุกๆวันให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งท่านที่เกิดประจำวันในแต่ละวันนั้นจะมี แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ก็ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและการนำไปใช้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นก็เป็นวัน ที่ทำนายดวงชะตาชีวิตให้กับทุกท่านประจำวัน จันทร์ที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ก็หวังว่าการทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านนั้นจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็น เนื้อหาสาระอันทรงคุณค่าให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอ จนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่าย มีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่าน จะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่าน จะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงของเพลิงที่ส่งผลให้มีพลังตื่นตัวอยู่เสมอตลอดเวลา ส่งเสริมให้มีคุณธรรมที่เปล่งประกาย ดังเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วง มีเกียรติยศและมีชื่อเสียง เกริกไกร ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นผู้ที่มีความเที่ยงตรง รักความยุติธรรม และรักความถูกต้อง มีความอบอ้อมอารี ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีการติดต่อเจรจาที่มีหลักเกณฑ์และถูกต้อง มีความตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์กล และจะได้เพื่อนที่ดีมีคุณธรรม ไพ่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเอง ด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริต มีความร่ำรวยและมั่นคงในอนาคต ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม คู่รัก เป็นคนดีมีคุณธรรม รักความถูกต้องและเข้ากันได้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้อง ครอบครัวของท่านจะรักความถูกต้อง ท่านมักมีชาติตระกูลที่ดีมีบ้านที่ดินยานพาหนะครบเสร็จสรรพ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย หากมีบุตรจะเป็นคนดีชอบฝักใฝ่ในทางที่ดี หากมีการริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆ ท่านจะประสบผลสำเร็จมีอนาคตที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลด้วยการศึกษา จะประสบผลสำเร็จ และมีผลดีต่อไปในอนาคต ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภ แต่การได้มานั้นมักจะได้มาจากความถูกต้องสุจริต ท่านจะได้เพื่อนที่ดีมีน้ำใจและให้การช่วยเหลือท่านได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่จะสามารถแก้ไขได้และได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม ที่คอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงการรั่วไหล ความเกี่ยวพันเกี่ยวกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วรอบคอบ ไม่เรื่องมาก ใจเย็น มักชอบทำอะไรที่มีความสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานประเภทก่อสร้างในน้ำ ทำสวนทำไร่ ทำนาใกล้น้ำ การทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ ในช่วงนี้ท่านจะได้พบเพื่อนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจเป็นเพื่อนเก่าที่มีแนวความคิดเดียวกัน ไม่เรื่องมาก ไพ่แสดงด้านการงาน และการเงิน ท่านควรระมัดระวังการใช้จ่าย ต้องมีการใช้เงินให้เป็น ไม่เช่นนั้นเงินของท่านจะสะดุดหยุดลงได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่ครองที่มีอายุมากกว่า จะให้ความอบอุ่นเอาใจใส่ดูแลกัน และดูแลเป็นอย่างดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีที่ดินและบ้านที่พักอยู่ใกล้ๆน้ำ ท่านจะได้ยานพาหนะสีอ่อน ครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้อง มีจิตใจที่ดีงาม ท่านมีเกณฑ์ที่ต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รัก อาจไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือต้องอยู่ห่างไกลกัน ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี มีระบบหมุนเวียนน้ำหรือเลือดในร่างกายดี ด้านการศึกษาท่านต้องช่วยเหลือตัวเอง มีความขยันหมั่นเพียรจึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าใดนัก ควรงดการเสี่ยงโชคใดๆออกไป ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีความขัดแย้งหรืออุปสรรคต้องใช้เวลาในการเจรจาที่ยาวนานจึงจะประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านอาจขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ให้พึงระวังอันตรายที่เกิดจากการเดินทางด้วยทางน้ำ หรือการท่องเที่ยวทางเรือต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้รับไพ่ใบนี้แสดงถึงความสำเร็จ ความรุ่งเรืองที่ได้รับมาอย่างรวดเร็วรุนแรงดังเปลวเพลิง ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัยของท่าน มักเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ เด็ดเดี่ยว ใจร้อน เกรี้ยวกราดง่าย ไพ่แสดงความหมายด้านการงาน ท่านจะพบกับความลำบาก ความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน หากมีการติดต่อเจรจา ท่านจะได้เจรจาต่อรองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดช่วง และมีความคล่องตัว ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านจะมีรายได้เข้ามา อันเกิดมาจากผลของน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเอง ความหมายด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน เป็นบุคคลในเครื่องแบบ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านบุตรและบริวาร ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง หรือได้รับความร่วมมือจากบริวารเป็นอย่างดี ไพ่ที่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุ อาจถึงขั้นผ่าตัด ดังนั้นขอให้ระมัดระวังเป็นให้ดี และจะมีภัยจากการเดินทางไกลอีกด้วย ไพ่ที่แสดงความหมายด้านโชคลาภ คนในเครื่องแบบจะนำพาโชคลาภมาให้ท่าน สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้รับไพ่ใบนี้ ท่านต้องต่อสู้กับอุปสรรคและความยุ่งยากอยู่เสมอ ขอให้ระวังอาจมีปัญหากับคนในเครื่องแบบได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงการทำบุญสะเดาะเคราะห์และปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อให้เคราะห์กรรมเก่าๆนั้นหมดสิ้นไป ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมตัวละเอียดและปราณีต ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านกำลังมีเคราะห์ด้วยเหตุเคราะห์จากกรรมเก่า อาจทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อน หรือมีความยุ่งยากลำบาก ทำการใดๆก็มักจะเกิดการติดขัดไม่สำเร็จ ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ แล้วจะสมหวัง จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการติดต่อเจรจาได้ดี ไพ่แสดงด้านการเงิน หากท่านอยากให้มีการเงินที่มีความราบรื่นคล่องตัวดี ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร จึงจะสมหวังในเรื่องการเงินได้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์และปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์ทำสมาธิ และปัญหาในเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวต่างๆ จะลดน้อยถอยลง และมีความสุขสมหวังในเรื่องความรักได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์นั่งสมาธิ จะช่วยเสริมในการเริ่มต้นชีวิต และจะเกิดความสุขสมหวังได้ในระยะเวลานี้และต่อไป ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านควรหมั่นทำบุญสะเดาะเคราะห์ สวดมนต์นั่งสมาธิ ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อให้เคราะห์กรรมเก่านั้นหมดสิ้นไป ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านควรหมั่นทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์ ทำสมาธิ และบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทำการช่วยเหลือ แล้วท่านจะรับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ควรระวัง ในระยะเวลานี้ท่านอาจต้องพบกับเคราะห์กรรมต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากเคราะห์กรรมเก่า ท่านควรทำบุญ สะเดาะเคราะห์ ปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์นั่งสมาธิ จะทำให้เคราะห์กรรมต่างๆ ความเดือดร้อนต่างๆ และอุปสรรคต่างๆ เบาบางลงได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความหนักแน่น ความเป็นปึกแผ่น ความน่าเชื่อถือ พลังของท่านจะช่วยเสริมคำพูดคำจา ให้หนักแน่นเสมือนภูผา หนักแน่นดังขุนเขาที่เชื่อถือได้ ไพ่บ่งบอกด้านลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ได้ดี ท่านเป็นคนที่มีความหนักแน่น พูดจามีหลักการ มีความมั่นคง อยู่กับร่องกับรอย ไพ่บอกด้านการงาน ท่านจะได้พบกับเพื่อนสนิทที่คบหากันมานาน มีการเจรจาติดต่อที่แน่นอน ท่านจะได้งานที่เกิดขึ้นจากการติดต่อมาก่อนหน้านี้ และท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสนิทอย่างไม่คาดคิด ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการติดต่อเจรจาเป็นเงินก้อนโต เช่น เงินที่ได้จากการเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน หรือเป็นนายหน้าในการค้าขายอื่นๆ ไพ่บ่งบอกความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับการติดต่อจากเพศตรงข้าม หรือได้พบกับเพศตรงข้าม หรือคู่ครอง หุ้นส่วน ที่อยู่กันด้วยแล้วมีความเกื้อกูล และมีความมั่นคง ถาวรต่อกัน ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวของท่าน มีความรักสามัคคีต่อกัน มั่งมีสีสุขไปด้วยบ้านที่ดินยานพาหนะ ที่มีความใหญ่โตโออาหรูหรา ท่านจะมีความสุขใจ หากได้เดินทางท่องเที่ยว ท่านจะรับความสนุกสนาน ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ช่างพูดช่างเจรจา ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะพบกับความสำเร็จที่ยั่งยืนมั่นคง ความสำเร็จกับโชค จะได้มาจากการติดต่อและการดำเนินการด้วยตัวคุณเอง ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านอาจจะพบกับปัญหาและอุปสรรค มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการพูดการจา หรืออาจจะหมายถึงการมี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งจะเกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเป็นความเสียหายที่กินระยะเวลายาวนาน